กันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องนโมรักโมจินะครับทุกคนวันนี้เราก็หรือทุกคนจะเรียกชื่อช่องว่านโมชอบโมจิก็ได้นะครับทุกคนคนไหนที่กดติดตามตาากดซับสไครต์กดแชร์วันนี้เรามาทํางานนะครับทุกคนฝั่งนี้เลยเราก็นี่แะคนทํางานของผมนมี่เองเราจะให้ดูอ๋อเรา ราอยู่ข้างนอกบ้านนะคะทุกคนวันนี้เรามาดูน้องวัวน,นะครับตอนนี้น้องวัวไปไหนก็ไม่รู้แล้วผมต้องซูมกล้องว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนมันไม่สามารถขยายภาพได้หอครับคนวันนี้แล้วก็นั่นแหละมันก็เป็นช่องที่แบบไม่มีอะไรทำมาหาก,กินนะทุกคน คนเห็นคลิปขอผมไหมที่ผมถ่ายเพลงเดนไฟอะวันนี้เราก็วันนี้นะครับทุกคนเราก็วันนี้ทํางานไม่เหนื่อยอครับเอาถ่ายแต่คลิปอะเออผมผมทํางานวันนี้ผมมาทํางานไกลมากนะครับอย่าลืมอ่าหรือจะพูดก็ได้ครับหรือว่า วันนี้เราไม่ได้มาเป็นช่างแต่งกถนะครับวันนี้เรามาทํางานนะครับอีกเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้ออนนแล้วก็เออตอนเนี้ยดูเราสิแต่งตัวโคตรเรียบร้อยเลยเนี่ยแต่งตัวเหมือนคนทํางานเลยเดี๋ยวเราไปหาคนทํางานก่อนวันนี้เราไม่ได้เลี้ยงนงัวด,ด้วยนะครับวันนี้เรามาทํางานโดยปกตินะครับเมื่อก่อนเราไม่เคยทํางานไงแล้วก็ตอนนี้เราก็เลยมาทํางานก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่นุกน้องนะผู้ใหญ่นะพี่ใหญ่เขาทําเราเป็นเด็กเราไม่ต้องทำอะไรอะไรไงทุกคนก็คือคลิปเนี้ยก็คนติดตามยังไม่เยอะเลยช่วยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับนี่นะครับผมอยู่ต้นอยู่ตรงที่อะไรวะต้นอะไรวะต้นหน่อไม้นะคะทุกคนนนี้เร้ก็ มาทำงานได้ปกตินะคะทุกคนวันนี้แล้วก็สำหรับคนไหนที่ยังไม่รับชมก็ไปดูกันเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถ่ายให้ช่างเราก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาคลิปไปให้คนช่างเขาถ่ายนะครับทุกคนอย่างแรกเลยนี่นะครับคนคนทำงานของผมนะครับนี่นะคน คนทำง,งานของผมเองนะครับเขาทำภารกิจนีมากครับอตอนนี้นะครับเขากำลงังตัดหญ้านะครับทุกคนเราออกไปได้ก่อนเดี๋ยวย่ามันจะยังใส่นะครับก็เอาทามีทุ้มไงเอาล้็เลย นี่นครับคุณปัตยาของเราก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับบ๊ายบายเดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ